สวัสดีครับ ชาวเศรษฐี lionmall ทุกท่านนะครับ วันนี้เราลงแปลงนะครับ ใบยาสูบที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ซึ่งแปลงนี้นะครับใช้ต่อเนื่องจากปีที่แล้วนะครับ จากการใช้ผลิตภัณฑ์ Liongreen Liongrow นะครับ ปีนี้เริ่มตั้งแต่แช่ ราก ใบยาสูบเลยนะครับ ก็มาติดตามผลงานว่าเป็นยังไงบ้างสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ มันว้าวมากพี่น้องครับดูครับ เพิ่งปลูกได้ไม่กี่วันนะครับ ใบยาสูบติดรากแล้วนะครับ แล้วก็ ดูเบี้ยยาสม่ำเสมอมากครับ นี่ครับ ดูครับ เดี๋ยวเราไปเจอเจ้าของแปลงว่า ผลจากการใช้ จุ่มรากใบยาสูบเนี่ยมันเป็นอย่างไร แตกต่างจากไม่จุ่มอย่างไรนะครับ ซึ่งเจ้าของแปลงก็อยู่ด้านนู้นเนาะ นะครับ เดี๋ยวไปเจอกันครับ มาเจอเจ้าของแปลงตัวจริงครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จ้า เป็นยังไงบ้างพี่นก
ก็อย่างที่เห็นนะคะ
ครับ
มันตั้งต้นแบบเร็วมากค่ะ
ก็คือเราแช่รากก่อนนำมาปลูกเนาะ
ใช่ค่ะแค่ละ
อันนี้เบี้ยได้ประมาณกี่วันแล้วครับ
อันนี้ปลูกได้ ประมาณ8 วันละ
8 วัน
ค่ะวันนี้วันที่9
วันที่9
ใช่
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นจากการแช่รากก่อนปลูกเนี่ยมันเป็นยังไงฮะ
ก็คืออันที่แช่มันรู้สึกมันจะติดไวมากนะ มันตั้งต้นเร็วอะค่ะปกตินี่อาทิตย์หนึ่งนี่
ครับ
ที่ผ่านๆมาแต่ก่อนนู้นเนาะมันจะไม่ตั้งต้นขนาดนี้
ก็คือการติดรากติด ช้า
ค่ะติด
แล้วคือสังเกตเลยว่า ความสมบูรณ์ที่การติดรากอะเนาะคือมันทำให้ต้นยาสูบเนี่ยดูเสมอกันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็คือ นี่ฮะ มันเริ่มถอดยอดใหม่มาแล้วใช่ไหมพี่นก
ใช่ถอดยอดใหม่แล้ว
เริ่มถอดยอดใหม่แล้วนี่นะครับ แล้วก็ดูผิดหูปิดตา เพราะการปลูกเบี้ยยาทั่วไปเนี่ยพี่ถ้าไม่ได้จุ่มรากเนี่ย ผมมองว่ามันเบี้ยมันไม่เสมอแล้วคือมันยังไม่ติดประมาณนี้นะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
นี่ครับผลจากการ แช่รากหรือแช่ท่อนพันธุ์ก่อนไปปลูกนะครับ จะทำให้ พืชของท่านเนี่ยครับ สามารถเจริญเติบโตได้สมบูรณ์ขึ้น ติดได้เร็วขึ้นนะครับ เดินรากได้เร็วขึ้นนะครับ เนื่องจากนวัตกรรมเอนไซม์นำเข้าจากประเทศไต้หวัน Liongreen และ Liongrow นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือสำหรับแปลงยาสูบให้ท่านได้มั่นใจได้เลยว่า สามารถแช่ท่อนพันธุ์ก่อนนำไปปลูกแล้วคือสามารถฉีดพ่นทางใบ จะทำให้อัตราการเจริญเติบโตของพืชสมบูรณ์นะครับ เขียวงามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลำต้นกิ่งก้านใบ ดอกผลของพืชผลทางการเกษตรของท่านนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปกับผลิตภัณฑ์ Liongreen Liongrow นะครับ วันนี้สวัสดีครับ